มาทำไมพี่น้อง พี่น้อง แต่ดอกงามพี่น้อง
เปิดให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่ข้างเทิงพุ่น นี่พุ่นเนี่ย นี่ยัง
คูรูค่ะพี่น้องว่าผิด ฟาดขากันเงี้ย พี่น้องแข็งดีดี ฟาดขา งามเนาะ โอ้โห โอ้ย
ดีใจอีไหล งาม
ใครก็บ่เห็น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านนะคะ
ครับ เป็นจังไดสาวจะแลมื้อนี้เฮา
มื้อนี้ก็แดดออกแต่เช้าค่ะพี่น้อง
พาพี่พาน้องมาซองเบิ่งดอยต่ำๆพี่น้องมื้อนี้
ก็อยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะ
ครับผมดอยนี่นี่เป็นดอยหมาน <laughs> เอาทักทายกันคือว่าพี่น้องดอยหมาน แม่นบ่สาวจันแลมมาเห็ดก่อแดงสองดอกเด้อพี่น้องมื้อนี้ นั่นพี่น้องแหกหมานด้วยก่อแดงมื้อนี้สิบ่หมานอยู่บ่สาวจันแลมเฮา
อุ้ยคือสิมาน่ะล่ะเบาต้นนี้ มื้อนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เบาต้นบอกพี่น้องแน่
วันที่ 3แล้วเด้อพี่น้อง3 กันยาปี 67พี่น้องเอ้ยไป
มากระตาก็อยู่สูงเนาะ
ครับผม
ตึ้ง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 ว่าทำไมพี่น้องว่าทำไมพี่น้อง
โอ้ย พาจากดอกสาวจันแหลม
จากดอกสีดอก
พุ ด
แต่ดอกงามพี่น้อง
เปิดให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่ข้างเทิงพุ่น
ไอ้นี่ดิ
โอ้ ยพุ่นเนี่ย
อุ้ยขานี่แมงโจ
เอา
ยังนี่ยังนี่
นาน นั่นแล้ว อุ้ย
อุ้ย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 
ห้าดอก
นี่ไง
ยังไงกันเนี่ย
ขาแมงจอเบิดเลย
แมงจ่อ
ได้แต่ดอกพี่น้อง
นั่นสิบ่มีอีกอยู่บ่สาวจินแหลม เปิดเบิ่งไงนั่นนี่
ดูสิ
บ่มี อุ้ยพี่น้องนะ
อุ้ย นะ โอ
อุ้ย้
ย
นางเป่าคักเนาะ
อูดรูด
อิหยังล่ะ
คูรูค่ะพี่น้องว่าผิด
ป้า
ดอกบอกไง
ดอกพี่น้อง
ดอกนะ อันนี้ เพี้ยนเพิ่น
แม่อู้นี่ดิ
นี่ดง นี่ปลาหยา สีแดงแดง
สี แดงส่ำมาก
แดงจึงกึง ปาดขากันยาว
นี่บอกไปนะ นี่บอก
<laughs>
อย่างไรสาวจะเลี้ยง
ก่อแดงก่อหลวง
ปาด
สามดอก
ไหน
มันมีสามดอก
นี่ดอกนึงแล้ว
โอ้ยอันนี้แม่
เป็นยังไง
เป็นทั้งใส่หนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ เอาพี่เอาพี่มีแม่ดอกพี่บอก
โอ้ย
อันนี้ไส้หนึ่งนะคะ
นี่ดอกนี้อ่ะ
อุ้ยงามเนาะ
พี่น้องเบิ่ง
ปาดขา
จุ่ม แกงกระแซบพี่น้องหนึ่งกระแซบ ต้มผัดแกงทอด <laughs> แซ่บไปเบิด
โอ้ยถอดแถวเลย
เข้าแถวเรียงกระดาน
<laughs>
<laughs> จักดอกเลยสาวจันแรม
มื้อนี้เห็ดคือมีระเบียบ
เข้าแถวอีกแล้ว
โอ้
ยังล่ะ
ย่างตำมันนี่ ตำกุกไม้
<laughs> พาจะเบิ่งเห็ดบอก ขาเหียน
สามดอก นี่ก็งามแท้
สองดอกสามดอกสามแหลม สามดอกเว้ย
เฮ้ย
นั่นนั่น
<laughs>
เบิ่งกันนะ
ปาด
สาวแหลม ว่าได้บังให้พี่น้องเบิ่ง
บานแบบนี้สง่า
บังบังบัง นี่งามดอกพี่น้องว่าทีนี้
เอาดอกเล็กก่อน
เอาดอกงามๆหยุมหยุมหยุม
พี่น้องแข็งดีดี
อุ้ย
ปาดขาแมวเนี่ย สะอ่อนดอกคือที่งามเลย
ออกแป้นแป้นเนาะสาวจังได๋
<laughs>
วันนี้คนบ่ขึ้นมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ข้าวมาเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ อุ้ย
โอ้สวยมาก ปาดปาดปาดมาอีกแล้วน้อง <laughs> เป็นละน้องมาสั่น่
นี พี่น้อง <laughs>
<laughs> ตกคำหนึ่งพี่น้อง
เอ้า
เอ้านั่นดิ
บ่เห็นบ่
บ่เห็นป้าพี่น้อง้
อุ ย
เห็ดไข่โพน
ไข่โพนเก่านี่จำได้บ่พี่น้องนี่นั่นเห็ดสองดอกนั่น
<laughs> ใหญ่เดียว งามเนาะโอ้พอดีเลยนี่พี่น้อง
งามมากพี่น้อง นั่นอุ้ยนั่นดิสาวแหลมเห็นบ่
นี่ยังล่ะ
เห็ดแดง
ใส่
ไปแม่ไปสั้นเดียว
โอ้นี่ <laughs>
อุ้ย
อุ้ยบาน
เห็ดแดงอยู่กับมดแดง
อุ้ย ฮะ
<laughs> ดีใจอีไร <laughs> ดีใจไร อุ้ยพี่น้องดีใจอะไรวะท่านพี่น้องพาดูสาวแหลมเห็นเบิดบ่พุ่นนี่พุ่นนี่เห็นบ่
โอ้
<laughs> ได้พุ่นน่ะโอ้ยเก็บอย่างเดียวเอาเก็บท่าน
เก็บแม่อย่าเก็บ
ไอ้ก่อแดงกำลังแกงเด้อพี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ปฏิฟ้า
เปิดไหมเปิดไหม แล้วตาม
ฟ้าสาม
<laughs> ไปนู่นอีกไปนู่นอีก เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นแล้วล่ะ บ่ต้นว่านี่มาสาวจันแรม จักดอกโอ้นี่ยังงัดโพโบอยู่นี่
โอ้ยนั่นอีก
นั่นแล้ว
คุณอีก นี่อีกบ่ อะไรมีอีกบ่
นี่บ่ เอาเลย
โอ้ งอหากันนะพี่น้อง
โคตรเร็วเอว
พี่น้องเห็นบ่
เห็นอยู่
แดดส่องเล็กน้อยเด้อ
มาแล้วเห็นมั้ง
เอาไปน้ำก่อน ขาเป็นยาวแล้วล่ะพี่น้อง บ่มีหมู
เอาคนเดียวสาวเหลี่ยมแดงที่คือโอ้โหโอ้โหเห็นบ่อีกหนึ่งดอกหนึ่งดอก
เซ่ นี่มาตอนอยู่ใส่
นี่เด้สองดอกซะนี่
ว้าย
คุณดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งฟอบ่ นี่ฟอสาวเหลี่ยมบ่
นี่ดอกนี่
นี่ดอกนี้อีกแล้ว เอาล่ม
ร่ม
แมงเจาะ
ว่าแมงจ่อขาเพิ่น โอ้โห
นั่นนั่น
สองจี สองจี
จักดอกบุมุมนี่พี่น้องหลายอยู่
ดอกนั้นคือเป็นสีสีสีเป็นดอก
เฮ้ย แดดบ่ เอียง
โอ้ยผูก็บ่ได้ว้ายนั่นดิ
อันนี้โอ้นั่นจังสั้นแล้วสองตัวนั่น
อันนี้ก็เอาจ้ะ
มามามา มาจังเดียว
สามบ่
โอ้สาม
ไม่ได้สามดอก
ได้เลยพี่น้องนี่
ใส่หนึ่งนะคะ นั่นเป็นเสีย
เท่าเลย นี่อีกหนึ่งดอกพี่น้องนี่ ข้างหลังสาวจะแหลมกับมีแม่นบ่ นี่บ่
คุณไหม
เฮ้ย
ฟังทางคุณ
นั่นล่ะไปนี่นี่นี่เห็นบ่แดงๆพี่น้องนั่น นั่นดิ
แมวดอก
เอานี่ดิสาวแหลม
ไหน
นี่ดิโอ้ยลาบ่
นะ
ลาบ่ ลาก่อน นี่พี่น้องดอกงาม มีพุ่นแห่งแดด
ดอกนั่นแดดเพ้อเวอร์เลยพี่น้อง
ไปยังไงล่ะสาวแหลมไปบังให้พี่น้องเลย
นี่ดอกเดียวกันบ่
ดอกเดียว
สีบ่ปานใดดอกถึกแดด
โอ้แข็งนี่พี่น้อง
แข็งแข็ง
นี่หนึ่งปิ้งตำกระแซบด้วยพี่น้อง
แม่น
พี่น้อง
มาเบิ่งนี่ โอ้ยดอกบักใหญ่
เฮ้ยไงครับบ่
ดอก
คิดดอก
ดอกพูนพูน
มีหมูบ่เฮ้ย
มีคนอยู่พี่ห่างกัน
ห่างเติบห่างเติบ
แม่นี่ก็ได้
จุ่มงามครับเนาะสาวจันแหลมเนาะ ก่อแดง แมงเจาะ นี่ งามบ่พี่น้องเบิ่งขาเบิ่น อุ้ยเข่าบ่มีนี่เน่านี่จีหน่อย บ่ได้เอาพี่น้อง นี่พี่น้องพออีกแล้ว เอาไว้พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ ขาวเป็นแบนอยู่พี่น้องนั่น นี่น้อย <laughs> ยังน้อยโอ้ของเทิงกับมีพี่น้องไป นี่พี่น้องเห็นบางหันนี่ เฮ้ยดอกเดียว นี่ตาแหลมเอิญพี่น้อง งาม
เห็ดไข่โพดค่ะ งามแบบเนาะ
เกิดอยู่โพนสีเขียวพี่น้อง
โอ้โหขาแม่
ใหญ่มากยาวด้วย
นี่ดอกยังน้อยอยู่
มาสาวจันแรมเอาผลงานใหม่พี่น้องเบิ่งกันนะ
นี่ค่ะผลงานพี่น้อง
หมานคักบ่มื้อนี้สาวจันแรมมื้อนี้
หมานอยู่ค่ะแขนลอยเด้
อุ้ยมื้อนี้
<laughs>
หมานมีแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้อง
เมียนจ้า
เป็นจูมเป็นจี
เห็ดไข่ก็มีเนาะ
เห็ดแดงก็มา
เห็ดดินก็มีค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่หลายเห็ดดิน
ครับผม นี่ก็หมานหลายอยู่ หมานหลายจนล้นตาเต็มตาหมดเลยพี่น้องคนน่ะ
บานหลาย
พูนเลย
<laughs>
<laughs> พูนย้อนบาน
เมียนค่ะ
ครับผมเอาจังไดต้นตะลุยกับสาวจันแรมสิได้ลำลากันไปก่อนเด้อพี่น้องจังไดถ้าพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ต้นตะลุยกับสาวจันแรมลาไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ